ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับในการ Q Pro 45 TV นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทริคที่ 2 ในการ PVP ขั้นเทพนะครับ ทริคนี้ถึงแม้ว่า มันจะมีทริคซ้ำกว่าคนอื่นด้วยนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวนะที่ผม จำได้นะทริคนี้มันจะ มันเหมือนจะตี 1 2 3 4 5ประมาณมันก็ โอเคครับก็ช่างเถอะ <laughs> โอเค ทริคนี้ก็นะครับมันต้องเป็นทริคเกี่ยวกับ PVP โดยตรงเลยนะครับ เอ๊ะแต่เดี๋ยวไอ้นี่มันออกมาได้ไงวะช่างเถอะครับ ทีนี้ก็มีเกี่ยวกับ PVP โดยตรงนะครับ ส่วนดาบนะครับมีข้อบกพร่องนะครับคือ เราจะทุกทีเราจะใช้ดาบเพชรนะครับส่วนใหญ่ทุกคนต้องใช้ดาบเพชรเพราะมันแรงนะครับ แต่คุณไม่รู้ซะแล้วว่าพลังของดาบแต่ละดาบนี้มันแตกต่างกันนักเลยนะครับคือดาบไม้ถ้าการตีมันจะ ช้าๆช้าๆช้าๆเร็วๆนะครับนี่ แต่ลองดาบหินนะครับดาบหินมันก็จะ ทวงๆหนักๆนะครับแต่ความเร็วมันก็เร็วนะครับ ส่วนดาบทองเนี่ยแนะนำให้เอาไปใช้สำหรับสตันนะครับก็คือนี่เราตีอยู่มันจะเร็วคูณหลายเท่าเลยนะครับนี่ มันจะเร็วแบบคูณหลายเท่าเลยนะครับสำหรับการตีสตันนะครับ แล้วมันสามารถ แล้วดาบ ส่วนดาบเหล็กนะครับมันก็จะช้าช้าหน่อยนะครับนี่มันจะช้าหน่อยนะครับ ไม่เหมาะกับการสตันนะครับแต่ส่วนมากเขาจะใช้ไข่กันสตันกันนะครับ นี่ ส่วนดาบเพชรนะครับทุกคนก็คงรู้นะตีช้านะครับตีช้า กว่าดาบอันอื่นเลยนะครับ ส่วนอันต่อไปนะครับ เป็นธนูกันเลย ธนูนี่ส่วนมากคนจะใช้ไม่ค่อยเก่งกันนะครับธนู เดี๋ยวผมสอนวิธีการ จัดของด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะมาสอนกันจัดของกันทีเลย ผมจะเลือกเป็นดาบเพชรแล้วกันไอ้ดาบ เพชรแล้วกันครับ การจัดของที่ดีนะควรใช้เอาดาบอยู่ตรงนี้นะครับนี่ธนู อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับนี่แล้วก็พวกแอปเปิลทองอยู่นี้ แล้วก็บล็อกอยู่ใน นับจากชั้นตรงนี้มา1 2 3 4อยู่ชั้นที่4นะครับแล้วพวกนี้ก็ใส่อันนี้ไปครับนี่ พวกไข่นี้ผมจะมาเป็นอันนี้นะครับไข่ก็เก็บเข้าไปนะครับ ถามว่าวิธีเก็บไงเหรอครับนี่เราก็ สมมุติเรามีไข่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราอยากเก็บเข้าไปในช่องอยากให้มันหายไปแล้วก็กดเข้ามาในช่องตรงไหนก็ได้ครับปิดนี่มันก็จะหายไปแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือการจัดของนะครับสำหรับ PVP ครับที่ทำไมผมต้องจัดอย่างนี้ครับ สมมุตินะ ผมวิ่งนะครับดาบตรงนี้ วิ่งหนีมันดาบอยู่นี้ ผมจะไปกดนะครับ ไปกดดาบกดไม่ได้ครับ อีกมือกดไม่ได้ ต้องมาหยุดแล้วก็กดแล้วค่อยวิ่งอีกรอบนะครับแล้วเสียเวลาทำให้เราโดนตีได้นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราวิ่ง แล้วเราวิ่งแล้วเรากดดาบได้เลยทันทีเลยครับ เราก็สามารถหันไปสู้เขาได้นะครับ แล้วก็ส่วนอาหารนี้พอเราโดนตีหนักๆนะครับ เราก็สามารถหยิบอาหารมา แล้วก็ หันหลังกินปุ๊บแล้วเราก็ไปหันหลังกินปุ๊บแล้วเขาไปตีเขาเลยนะครับ มันจะทำให้ เร็วต่อการ PVP นะครับ ทุกคนก็หาผมโกงกันจ้างนะครับ PVP ให้ปรับ มุมนี้นะครับ สามารถตีได้ไกล5บล็อกนะครับ นี่มันจะตีไกล5บล็อกกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับอันนี้นะครับ สมมติผมตีวัวปั๊บปั๊บนะครับ มันก็จะโอเคนะครับ แต่ไม่เหมาะกับใช้ธนูนะครับ ธนูก็เราก็ให้รีบ ถ้ามือเราไวก็รีบเปลี่ยนแล้วก็ยิงเลยนะครับ เนี่ยยิงกันเลยนะครับ ยิงไปเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกยิงนะครับ คือเราก็ต้องรีบลองหัดเปลี่ยนแบบไวๆนะครับ อาหารก็แอปเปิลทองนั่นแหละกินนะ อาหารถ้าแนะนำให้เอาไว้อันสุดท้ายเลยนะครับ เพราะมันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า พวก เราไม่มีแอปเปิลทองเราก็เอาไว้อาหารชั้น2เอ้ย ช่องที่2นะครับ ช่องที่2ริมอันสุดท้ายนะครับ โอเคผมก็มาสอนแค่นี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็น ทิค PVP ครั้งที่2ที่ผมลองไปใช้แล้วมันได้ผลจริงนะครับ แต่มันมีการตีแบบนี้ด้วยครับ นี่เงยหน้าแล้วก็ตีครับ มันจะไกล6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6ใช่ครับ มันไกล6บล็อกนะครับ แต่เราจะเสียเปรียบตอนที่เราไม่ถนัดนะครับ นี่ถ้าตีแบบนี้มันจะไกล6บล็อกนะครับ แต่ผมก็ไม่ขอแนะนำนะครับ มันจะตีได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยคล่องนะครับมันไม่ค่อยคล่องตัว แต่ถ้าคนคล่องก็เอาไปใช้ก็ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คลิปนี้เจอกันนะเอ้ย